วิธีการเอามิ้มครับ
เห็นไหม
ที่แรกต้องลนให้มัน ให้แม่มันเมาก่อน เอาบุหรี่ใส่ก่อนครับ
เอาไปไกลๆนะมาฆ่ามึง
เดี๋ยวเดี๋ยว มันเมาแล้วหามึง
เอาแบบ
เดี๋ยว
กูว่ามึงสิเมายาก่อน เอาแม่มาดิ
อืม
เอา มันเมาแล้วมันเมาแล้วเอา เอามาดิเอาแม่เอาแม่เอาแม่
อืม
เอาแม่ห้อย
ต้องกวาดได้บ่เนี่ย
เออเอากวาดเอาบัดนี้เอา
บัดนี้ก็กวาดให้แม่มัน
อย่าเฮ็ดค่อยๆค่อย
อันนี้เดี๋ยวมันเมาแล้วเบิ้งพี่ ฮักก่อน
หักเลยหักเอาเลย
แล้วก็ฮักงาวิธีการเอาฮักงา ฮักงาพ้นเมานะ
โอ้ว่ามันธรรมดา แม่บูบินจังเมียแล้วเขารู้แล้วแล้วจับเอาแม่จับเอาห้างกันแม่หามึง
ตกตกตก
จับเอาห้างมันแม่
บ่เป็นหยัง
มันสิตกใส่ดิน
หืมบ่ตก
จับเอาห้างมัน โอ้ตกแล้วตกแล้วตกแล้ว โอ้
บ่ตกตกไหนเนาะ
เอามือจับเอาห้างมาหั่นน่ะโอ้ยแล้วก็ลูบออกบ่เนี่ยมันเมาเลยหั่นน่ะ หามึงเออมันเมามาแล้วมันเมายาแล้วตอนนี้มันบ่เป็นหยังเสื้อกูโลด
เมายา อืมเชื่ออยู่ <laughs>
กูเลี้ยงมามึงเอาแม่มันเอาแม่มันสิไปเนี่ย
เดี๋ยวจะเฝ้าหาน้ำจับก่อน
โอ้ยบักบ้าเอ้ย
ถ่ายไปถ่ายไป ถ่ายไปถ่ายไปถ่ายไป
โอ้เร็วๆแม่มันแตกแล้วบาดนี่มึงห้ามึงเอาแม่เอาแม่เอาเอาเอา
เออนั่นละ แม่มันแตกละดีแล้ว
เอาเอาไม่เกี่ยวเขาไปจับเอา เกลือกินมัดกู โอ้ยบักบ้า
นี่วิธีการมีนั่นเหรอ ห้างหมดไงครับเอาใส่ไปตอกบอม เนี่ยครับวิธีการเอามิมครับ
โอ้
ดีดิอันนี้น้ำมันครับ น้ำมันอันนี้น้ำมัน
แม่มันยังไตอยู่หันฮะ
เออน้ำมันเนี่ย
เว้ย
น้ำเอาถ่ายกูเลย้
เว้ย โอ ยสุดยอดเลยวะ
ถ่ายเข้าปากเลย
เอาเอาเขายิ้มหนึ่งยิ้มหนึ่ง
เข้าปาก
โอ้โห ยันตั้งงัง